สวัสดีค่ะ Vlog หนึ่งวันกับพวกเราในงาน Business Day มีอะไรบ้างไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามกันนะคะว่าน้องมาจากคณะไหนสาขาไหน
มาจากคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการค่ะ
แล้ววันนี้บูธของเรานี่จัดเป็นแนวไหนบ้างคะ
ก็มาเป็นในธีมห้องทำงานชุมชนนะคะ ซึ่งในบูธของเราเนี่ยก็จะมีพวกเสื้อผ้ามัดย้อมแล้วก็ของใช้จากกาบมะพร้าวนะคะ ก็คือ เรานำกาบมะพร้าวเอ้ยไม่ใช่ค่ะกาบหมากเนี่ยนะคะ มาทำเป็นสีย้อมผ้าเป็นผ้ามัดย้อมค่ะ แล้วก็นำกาบมะพร้าวที่เหลือใช้เนี่ยมาแปรรูปเป็นของใช้ต่างๆค่ะ
อ๋อ อันนี้คือทำเองหมดเลยไหมคะ
อันนี้คือทางสาขาเป็นคนไปจัดทำค่ะ
อ๋อช่วยกันทำ
ใช่
โอ้แล้วอย่างผ้าอย่างเงี้ยใช้เวลาทำนานไหมคะแบบกว่าจะตากเอยกว่าจะแบบทำให้มันเป็นลวดลายอย่างเงี้ยใช้เวลาทำนานไหม
ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องนำพวกเนี้ยไปต้มให้มันเป็นสีก่อนแล้วก็ต้องหาผ้าเนี่ยมาทำให้มันเป็นลวดลายนะคะประมาณ
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วต้องขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อันนี้คณะไหนสาขาไหนคะ
คณะบริหารสาขาการเงินค่ะ
แล้ววันนี้จัดบูธเป็นในธีมอะไรบ้างคะ
นี่นะคะก็ประเพณีวิ่งควายเลยค่ะ ได้พอดีว่าได้วัฒนธรรมไทยเนาะเราก็เลยดึงจากจังหวัดชลบุรีมา จังหวัดชลบุรีคำขวัญนะคะ คือทะเลสวยข้าวหลามอร่อย อ้อยหวานจักสานดี แล้วก็ประเพณีวิ่งควายตรงคอนเซปต์เราก็เลยเอาเลยดึงคอนเซปต์มาเลยใช่ค่ะ นี่ก็เลยปั้นประเพณีวิ่งควายแบบจำลองมาให้ดูด้วยว่าลักษณะการวิ่งกันกิจกรรมมันเป็นยังไงนะคะ
อันนี้เป็นดินน้ำมันไหมคะหรือว่าอะไร
ค่ะ ดินน้ำมันค่ะปั้น
ทำเองไหม
เพื่อนใน sec A B C ช่วยกันทำ
เก่งมาก
ปั้นกันตั้งแต่ตี 2เสร็จตี 2อีกวันไปเลย
หืมต้องมาดูแล้วไหมคะขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะต้องมาเยอะๆใช่และในส่วนของเนื้อหานะคะ ก็จะให้เนื้อหาเกี่ยวกับ
ค่ะ
การเงินแล้วก็ประกันเกี่ยวกับเรื่องประกันเกี่ยวกับควายเลย เพราะว่าเราจะชูควายชูควายแปลกๆอะ
อ่ะ
<laughs> ชูควายเป็นเหมือนตัวเอกอะค่ะเราก็เลยเกี่ยวให้ความรู้เกี่ยวกับควายค่ะ
อ๋อ อ๋อ ก็จะประมาณนี้นะอุ้ยอันนี้ก็ทำเองถูกไหม
อันนี้ทำเองค่ะ
เก่งมาก
ใช่ทำเองหมดเลย
สุดยอดเลยใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมได้นะคะขอบคุณค่ะ เอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับใครครับแนะนำตัว
กับอ้อมค่ะการตลาดปี3
อ๋อ อันนี้นี่คือบูธเป็นบูธอะไรนะครับ
บูธเรานะคะเป็นธีมสงกรานต์หรือเรียกง่ายๆว่าเรายกวัดเนี่ยมาอยู่ที่ศูนย์ใจกลางของมทรธัญบุรีนั่นเอง
อ๋อ ถ้าจะให้ช่วย present บูธแบบเผื่อไปให้ทุกๆคนดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะบูธของเรานะคะเริ่มต้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่หน้าวัดนะคะก่อนที่เราจะได้ทำการเข้าวัดเนี่ยเราจะมีพระพุทธรูปนะคะ
อ่ะครับ อ๋อนี่
ใช่เอาไว้ให้เราส่งน้ำพระก็คือตอนนี้มันอาจจะไม่ถึงเทศกาลแต่ด้วยความเทศกาลเนี่ยเราต้องทำอยู่แล้ว
อ่ะฮะ อ่ะครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราส่งน้ำพระเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเดินเข้าวัดเพื่อไปทำกิจกรรมต่างๆเช่น รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุที่ชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยเขาอาจจะมาทำกิจกรรมที่ลานวัดนั่นเองและยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของวันสงกรานต์ด้วยค่ะ
อ๋อเรียกได้ว่ายกวัฒนธรรมมาไว้ตรงนี้
ใช่เราเขาเรียกว่าเรายกวัฒนธรรมมาที่ใจกลางแล้วนั่นเอง
อันนี้ถ้าเราลดได้ไหมครับอันนี้ลด
ลดได้เลยค่ะ
อ๋องั้นลดเลยนะ
ได้จ้า
อันนี้ถ้าขอเดินเข้าไปทัวร์ด้านในได้ไหมครับ
ได้ค่ะเดินได้เลย
นี่เขาก็จะมีเขียนไว้เป็นแบบเหมือนประวัตินะครับว่า เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมในวันสงกรานต์ ขอบคุณนะครับวันนี้กับการให้สัมภาษณ์ครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
อุ๊ย เราต้องแวะบูธนี้ก่อน เขาขายอะไรเนี่ย อันนี้ขายอะไรบ้างคะ
อันนี้เป็น ช็อกบอลค่ะ แล้วก็เป็นป๊อปคอร์นค่ะ
อ่า คุณชมพิงค์อยากกินอะไรคะ
เอาเป็นช็อกบอลละกันได้
น่ากินมาก ค่ะ ตอนนี้เราก็จบไปแล้วนะคะ 1 วันกับงาน Business Day ต่อไปจะเป็นงานก้าวราช เดี๋ยวเราไว้ไปดูกันนะ วอล์ก1วันกับงานก้าวราชมงคล เย้
ครับวันนี้เราอยู่กับ
กิ๊กค่ะ
เกส
อยู่ปี 3ค่ะ อายุ 21 ปีค่ะ
ครับ
ไม่ค่ะ อยู่ปี 3 อายุ 22 ปีค่ะ
ครับ อยู่กับพี่เกสแล้วก็พี่ไมค์นะครับ อันนี้เราอยู่ในบูธอะไรกัน
คณะเทคโนโลยีการจัดการมทรศรีวิชัยค่ะ
คืองั้นถ้าให้ช่วยแนะนำบูธสั้นๆเผื่อแบบมี ใครที่เขาสนใจเดินไปเดินมานะครับเราจะ present บูธอันนี้คือมีอะไรบ้างครับ
ค่ะคณะเทคโนโลยีการจัดการของเรานะคะก็จะมี6หลักสูตรด้วยกันค่ะแล้วก็จะมีการทำงานร่วมกันกับสถานประกอบการนะคะและแหล่งชุมชนแล้วก็สถานศึกษานะคะ แล้วก็
แล้วก็จะมีผลงานเกี่ยวกับงานวิจัยอะค่ะของคณะเทคโนโลยีการจัดการของอาจารย์แล้วก็มีการแสดงความยินดีของศิษย์เก่าค่ะของคณะเทคโนโลยีการจัดการค่ะ
แล้วก็ ทำงานร่วมกันกับกลุ่มองค์กรภายนอกอะค่ะแล้วก็คณะเทคโนโลยีของเรานะคะก็ไม่เป็นการที่ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้โดยเฉพาะแต่เป็นการเน้นการปฏิบัติจริงอะค่ะเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยค่ะได้มีการ มีความรู้แล้วก็เน้นการปฏิบัติไปด้วยอะค่ะค่ะ
ก็แบบลงภาคปฏิบัตินะครับใช่ก็ งั้นก็ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรครับ
น้องชื่อชุติมานะคะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อชมพู่นะคะ
วันนี้มาจัดบูธอะไรครับ
มาจากบูธสาขาบริหารธุรกิจค่ะ
ครับอยากให้แนะนำ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ผ่านมานะครับว่าบูธของเราเนี่ยจัดเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ค่ะบูธของเรานะคะก็จะมีเป็นผลงานของนักศึกษากับอาจารย์นะคะค่ะก็เป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลหรือวิทยาลัยรัตภูมิค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
จะเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นเกี่ยวกับ การแข่งขันทักษะวิชาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็จะมีกีฬา
เป็นกีฬาเน้นกีฬาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะมีกีฬามีการอบรมอะไรแบบเนี้ยค่ะประมาณนี้
แล้วรางวัลที่ได้แบบว่าเยอะที่สุดนี่คือมีอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทักษะวิชาการการประกวดดาวเดือนค่ะ
อ๋อดาวเดือน
ใช่
อ๋อ แล้วพวกกีฬานี่คือมีอะไรบ้างครับ
กีฬาก็จะมีเป็นกีฬาเปตองวอลเลย์บอลค่ะเป็นพื้นๆไปเลย
เป็นแบบแข่งแบบว่าระดับไหน
แข่งก็จะมีเป็นระดับของมหาลัยด้วยกันค่ะ ก็
เป็นมหาลัยอ๋อ9 ราชมงคลใช่ไหมครับ
ใช่ ก้าวราชนั้นก็จะมี ตัวแทนของเป็นมหาลัยอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
ครับแล้วก็นี่คือบูธของน้องๆนะครับจากมหาวิทยาลัยอะไรนะครับ
รัตภูมิค่ะ
รัตภูมินะครับพวกเราก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับ
ก็จบไปแล้วกับงานทั้ง2วัน ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย